ห้าสี่สามสอง มึงอย่ามามองหัวจะตีนเดี๋ยวมึงจะมองหัวหัวจะตีนก่อน
<laughs> ทักทายคนดูเร็ว
สวัสดีครับอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนอากาศมันร้อน
โอ้ยกุดด้วยไอ้สัตว์
อากาศมันร้อนก็ต้องแบบ
เอ้ากันแดดไปเฮ้ย
<laughs> มึงจะเข้าลูกค้าเลยเหรอ
ไม่รู้อันนี้คืออะไร
กันแดดไง
อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวก็ว่ากันวันนี้วันนี้ทำไมถึงไม่ไม่ไม่อยู่บ้านกูแล้ว
วันนี้เป็นเดือนเกิดจริงๆอาจจะนัดตั้งแต่วันเกิดแล้วว่าจะไปทำบุญเออจะแบบพาไปทำบุญแต่ทีนี้ก็อาจยังถือว่าอยู่ในมีนาอยู่แต่ก็คือจะพามาทำบุญที่แถวๆนี้นี่วัดหัวลำโพงนะฮะใกล้ๆบ้านก็เดี๋ยวจะเข้าไปแบบทำบุญถวายสังฆทานนู่นนี่นั่น
อ่า อ่า นี่ตามช่องนี้เลยวัดหัวลำโพงครับ อย่าบอกนะว่าจะเอาร้านมา tie-in ด้วยวันนี้
บังเอิญมากว่าแขกรับเชิญชอบกินยำ
มึงก็เลยเอาร้านตัวเองมา tie-in ด้วยเหรอ
ถ้ายำที่มันแบบมาแรงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้มันก็ต้องเป็นร้านกู
ว้าว ว้าวซื้อสื่อได้อย่างมีคุณค่ามากครับโดยไม่ใช้เงินเลย
กูว่าไปทำบุญ
ได้
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวกูจะหน้าฝ้าขึ้นละไป
กูยังไม่ทาครีมเลย
มึงขออะไรอ่ะ
ขอว่าชาตินี้คือชาติสุดท้ายที่กูเจอมึงแล้วไอ้สัตว์ เล็ดแม่
<laughs> แล้วก็คือมาทำบุญด้วยกันนะกูว่าได้เจออีกชัวร์ เสร็จแล้วนะ ทำเป็นเดินออกนะสองแล้วกูวิ่งออกนะเออ
นี่ปลอมมากมันบอกว่าเดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วเดี๋ยววิ่งออกนะดูมันวิ่งดิดูมันวิ่งดิอะไรวะเนี่ย
อะไร โอ้ยร้อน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 
ร้อนอีกชุดมึงไม่น่าร้อนแล้วโย
ชุดกูอะร้อนสุดละ
แต่งตัวเหมือนเกาหลีเหมือนกันนะเปิดเข้ามาข้างในเหมือนเกาหลีเหมือนกันนะ
<laughs> พูดถึงว่าร้อนๆตะกี้เห็นกันแดด Biore แล้วพูดถึงตัวนี้หน่อยกูจะบอกว่ากันแดด Biore ตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่คนแบบรู้จักกันหมดทั้งประเทศอยู่แล้วแหละมันเป็นตัวที่ดังที่สุดเวลาไปต่างประเทศอะไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะชอบฝากซื้อแต่ตอนนี้บินไม่ได้ก็ซื้อเมืองไทยได้แล้ว
กูเนี่ยจะไปดำน้ำบ่อยฝากส่งให้สักลังได้ไหมครับ
<laughs>
นี่คุณลูกค้าครับใช้ดีมากครับกูซื้อรุ่นที่มีทาตัวได้แล้วก็กันน้ำได้ด้วย
หรอ
ขวดสีชมพู
แต่ก็คือจะบอกว่าตัวเนี้ย
Biore ยู วี Aqua Rich Essence
คือหลายๆคนอาจจะคิดว่าการที่จะทากันแดดมันช่วยกันไม่ให้เราดำไม่ให้ผิวคล้ำขึ้นแต่จริงๆแล้วเนี่ยกันแดดเนี่ยคือกันแก่มึงรู้ป่ะ
จริงกูว่านะผู้ชายนะอย่างแรกเลยมอยเจอไรเซอร์ไม่ต้องทาก็ยังพอไหวแต่กันแดดเนี่ยไม่ได้เลย
ต้องทาทุกเช้าแบบเป็นสิ่งที่ต้องทำจริงๆ
แล้วกูว่าเติมได้ได้ทั้งวัน
เป็นผู้หญิงอยากจะแต่งหน้าทาตัวนี้ทับระหว่างวันได้ออกแดดก็ต้องทาหรือว่าอยู่ในออฟฟิศมันก็ต้องทา
ถูกต้อง เจอนีไฟนีออนไฟต่างๆถูกต้อง
ยู วี มันมีอยู่ทุกที่แล้วตัวเนี้ยอ่ะมันทาหลังจากแต่งหน้าได้แต่สมมติว่าเนี่ยโยแต่งหน้าแล้วกันเนาะ
สมมุติว่าแต่งหน้าโสโยใต้ตามึงขนาดนั้นแล้ว
นิดมึงดูดิเหนอะหนะมันเลอะเทอะป่ะแป้งอะไรมันหลุดป่ะ
ทำไม ทำไมทำไมรองพื้นมึงไม่อยู่นี่แล้วอ่ะขอโทษขอโทษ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 
เป็นค่ะ อีดอกเขาบอกทาทับรองพื้นได้
อ๋อโอเคโทษทีครับเนียนมากเนียนมากเนียนเนียนมาก
ดิอ่ะให้ดูให้ดูเห็นไหมเนียนไหมเนียนไหมเนียนไหม นี่ขนาดว่าแต่งหน้าแบบเบาที่สุดแล้วนะเบามือมากเลยนะ
ว้าวเบาที่สุดแล้ว
ตัวนี้มันเป็นกันแดดแบบที่ save คอลลาเจนแบบตัวแม่เลยคุณคือคอลลาเจนที่ผิวหน้าเราพอมันโดนความร้อนความอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็หายไปตัวนี้มันจะ
มันหายไปเนาะ
save ให้มันแบบกักเก็บความชุ่มชื้นอยู่ข้างในตัวนี้มันมี เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ บวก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 
เขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยนะมันเป็นแบบนวัตกรรม micro defense ก็คือไมโครยิ่งเล็กเท่าไหร่
อืม
defense ยิ่งป้องกันก็คือกันคอลลาเจนเราหายอ่ะ
ใช่มันแบบมันกักเก็บคอลลาเจนของเราเอาไว้นะฮะคือตัวนี้เป็นกันแดดที่กันแก่อย่างแท้ true เลยแล้วก็เขาฟาดรางวัลมาเพียบเลยนะ
อ่าใช่ตัวดังขออธิบายอีกหนึ่งหลังครับถ้าเกิดตัวดังขนาดนี้
ขอที่บ้านผมด้วยครับอีกหนึ่งรัง
เออ
เอ้ยพีทกูว่า มึงไปทำอะไรมาหน้ามึงเด็กเนาะ
ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้เลยทุกคนจะต้องรู้นะว่าอันนี้มันคืออะไรมันคือรายการมันมีการตัดต่อมาอะไรเมื่อกี้เราก็เลยคุยกันว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะต้องบอกว่าผมหน้าเด็กนะก็เลยดูที่มันจะเข้าไงโอ้โหไอ้โย
มึงว่ากูหน้าเด็กป่ะ
เฮ้ย กูว่าละมึงหน้าเด็กมานานแล้วเพราะว่ามึงหน้าไม่ขยับเลยโย อ่ะอย่างเดียวเลยสำหรับผู้ชายแท้ๆแบบผมนะฮะอย่างแรกอย่างเดียวที่เลือกออกจากบ้านเวลาทาหน้าหลังอาบน้ำเสร็จก็คือกันแดด
ใช่ มันสำคัญที่สุดแล้ว แล้วตัวเนี้ยมันคือเคล็ดลับของความหน้าเด็ก ยิ่งกันแดดที่แบบมันมีแบบ
ถูกต้อง
micro defense อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่า
มาจากการให้คอลลาเจนของเราเนี่ยไม่หายไปแล้วทำให้เราเนี่ยยังคงหน้าเด็กอยู่
อ่า ใช่
และที่สำคัญเนี่ยมันก็ช่วยกันเรื่องฝ้ากระอะไรต่างๆด้วย
ใช่
ตอนนี้มันซื้อง่ายมากนะคุณ มันสามารถหาซื้อออนไลน์ได้นะครับ ทาง Shopee ก็ได้ Lazada ก็ได้ หรือว่า Watsons ก็ได้นะ หรือว่าตามร้านค้าทั่วไปนะครับ
ให้กูไปได้ยังแต่อย่างแรกแต่อย่างแรกมึงต้องถอดต้องถอดเสื้อนะเดี๋ยวตอนมึงคุย
พี่กอตจิรอละ หยุดอย่าโป๊ไม่
ผ้ากระเจิงหมดไม่ได้เลย
อยู่กับพี่ก๊อตจิ โอ้ ตอนนี้คือเราเหมือนกับเราเก็บแต้ม
พี่
เธอเป็นคนล่าแต้ม
ไม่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 ใช่
ใช่ใช่
นางล่าแต้ม
เก็บแต้มอย่างนั้น
ยังล่าแต้มอยู่
อ๋อ
หมายถึงว่าเก็บแต้มแบบเจนนี่พี่ป๋อมแปมพี่ก๊อตจิแล้ว
อ๋ออ๋ออืมอืม อ่าอ่าเห็นใช่เหลือพี่ก๊อฟ
นางมาได้ไหมนางนาง
นางมาได้แต่ว่ารายการก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสไตล์อะไรอย่างเงี้ยเออจะเป็นแบบว่าเฮ้ยให้ความรู้มีสาระหรือว่าเธออาจจะเปิดโลกเขาก็ได้สมมติว่าเธอเอาเขามารายการแล้วเธอแบบว่าเปิดมุมมืดหรือว่าด้านมืดของเขาให้มันแบบว่าเฮ้ย
อ่า อืม
เขาไม่มีความแบบด้านมืดอะไรแบบมีบ้าต้องมีอยู่แล้ว
เท่าที่เท่าที่รู้จักกันนะมันก็อาจจะมีนิดๆหน่อยๆบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าชีวิตเขาอาจจะเป็นแบบผู้หญิงเรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้เป็นแบบว่าหญิงไทยอะไรเงี้ย
อ่า
เอ้ยแต่ก่อนโยก็เรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้
ชีวิตเป็น ชีวิตเขาแบบเป็นเส้นตรง
เอาเป็นเส้นตรง
คือไม่มี dynamic อะไรเลย
ไม่ค่อยนะ
มีผู้ชายไหม
ไม่อ่ะ
ต้องลองเรียกมาสัมภาษณ์
อ่ะเดี๋ยวกูกลับบ้านแล้วเดี๋ยวเอาพี่ก๊อฟมาแทน
เดี๋ยว
สลับกันสลับกันโอเคอืม
<laughs> อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน ถามพี่ก๊อตจิหน่อยแล้วอย่างถ้าพี่ก๊อฟเป็นคนเรียบร้อยพี่ก๊อตจิเป็นคนเรียบร้อยปะ
จ้ะ อืม อ่าไม่เรียบร้อยถึงขนาดพี่ก๊อฟแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ
แต่ก็ไม่ขนาดยาย
เจ้าก็ไม่ขนาดยายแล้วก็ไม่ขนาดเจนนี่ก็จะเป็นแบบว่าคนปกติธรรมดาคือจริงๆแล้วชีวิตเราราบเรียบเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำรายการไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศหนึ่งคนแบบอืม
สมสมัยก่อนเป็นพนักงานที่แกรมมี่ปะ
เป็นพนักงานที่แกรมมี่ทำงานประจำเข้าตึกเข้าออฟฟิศตอกบัตรปกติเลยส่วนอีเจนี่ก็คือว่าสารเลวออกลาออกมาแล้วใช่นางบอกว่าเนี่ยแบบพอแบบไม่ได้มาทำแบบรายการหรือว่าทำเบื้องหน้าแล้วมันอาจจะไม่มีเวลาที่จะแบบว่ามาทำงานให้เต็มที่หรือว่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออใช่ใช่ มันหมิ่นหมิ่นเงินน้อยนะพวกคนเที่ยวพวกเนี้ย
เออใช่พวกกูงกไงก็เลยว่าเออเดี๋ยววันหนึงแบบไม่มีงานเบื้องหน้าแล้วจะได้กลับไปทำงานเบื้องหลังหรือว่าอะไรเงี้ยแล้ว
ใช่ อ่า
อ๋อจริงๆแล้วก็คือก็คือเทยเที่ยวไทยเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็นคนที่ทำงานแกรมมี่ด้วยกันทั้งหมดมาก่อนหรือว่าเป็น
อืม ใช่
ใช่
ทุกคนเป็นเพื่อนกันที่อักษรอะไรอย่างงี้
ใช่จะรู้จักกันที่อักษรมาก่อนก็คือว่านี่จะเป็นรุ่นน้องสุดเสร็จแล้วพี่ป๋อมแปมกับพี่ก๊อฟเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นเดียวกันพี่ก๊อฟอาจจะเรียนเอกศิลปะการละครส่วนยายเนี่ยเรียนบาลีสันสกฤตส่วนฉันเนี่ยเรียนภาษาจีน
อ่า
อ๋อ
เออเป็นรุ่นน้อง
มึงดูไม่ออกเหรอฮะมึงอ๋อเหี้ยอะไร
เฮ้ยกูดูไม่มีการศึกษาเราหรือว่ายังไงวะอืม
มึง ไม่ใช่ อีพีทบอกว่า
หรือว่ามึงดูฝรั่งกูดูฝรั่งเนี่ยเหรอ
ฉันฉัน
กูดูฝรั่งเหรอ
เรียนฝรั่งเศสหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าวมันก็ก็อย่างนั้นก็เยอะแยะก็แบบก็ทำไมมึงคิดว่าเขาหน้าหมวยเขาต้องเรียนจีนอย่างเดียวเหรอ
เออก็มีก็ อ้าวบูลด็อกกูเหรอ
เฮ้ยนี่
อ๋อจะเจอกันตอนแบบรับน้องที่คณะจะมีรับน้องเฉพาะผู้ชายอย่างเดียวคณะทั้งหมดอ่ะสามร้อยคน
อ่า
ผู้หญิงอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบคนเหลือก็เหลือสามสิบคนเป็นผู้ชาย
แล้วเป็นชายไทยอีกกี่คน
อ่ะใช่ตัดออกไปกระเทยก็เป็นยี่สิบเจ็ดคนละอีกสองคนนี่ก็คือว่าเฮ้ยมันแบบ
ชายไทย คลุมเครืออยู่
คลุมเครือมันยังงงมันยังงงอยู่อะไรเงี้ยส่วนอีกคนหนึ่งที่เหลือคือแบบอ่ะนิสัยไม่ดีกูไม่คบมันดีกว่าเออก็แยกไปอย่างเงี้ยเออจะเจอกันตามรับน้อง
ไม่แต่สมัยก่อนกูก็ได้ยินมาเหมือนกันว่าถ้าเกิดแบบผู้ชายแท้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเรียนอักษรป่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีเว้ย
แล้วตอนตอนเด็กๆเรียนเรียนชายล้วนหรือเรียนสห
เรียนชาย คือเด็กๆอ่ะถึงป สามมาเรียนสหพ่อเริ่มเล็งเห็นว่าเฮ้ยมันแบบว่ามีความเดินแบบว่าตุดบิดเนาะมีความกระตุ้งกระติ้งนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแปลว่าเราเป็นตั้งแต่เกิดเลย
ตั้งแต่เด็กเลยเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราเป็นแต่เรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากเล่นกับผู้ชายเราแบบไม่อยากเล่นอะไรแรงๆอะไรอย่างเงี้ยเออไอเดินตูดบิดอะไรเราไม่แน่ใจว่าเราเดินหรือเปล่าแต่ว่าพ่อแม่อยู่กับเราอ่ะเขาเห็นเรา
อ่า เราอ่ะ เขาเห็นแล้ว
เอามันเริ่มเริ่มละส่งไปเรียนชายล้วนดีกว่า
อันนี้คือความคิดแบบผู้ใหญ่เนาะที่แบบถ้าเขาอยากให้เราไม่เป็นเขาก็เลย
ใช่ ใช่
force เลยว่าแบบ
มึงแต่ว่ามันเอาจริงๆเลยนะมันยิ่งไปกันใหญ่เลย มันยิ่งไปกันใหญ่เลย
มัน happy
เธอปกติอะโรงเรียนสหะใช่ปะมันจะมีผู้หญิงกับมันจะมีผู้ชายผู้หญิงอยู่
เออ อ่า
อ่า
กลุ่มผู้หญิงผู้ชายอยู่กลุ่มผู้ชายถูกไหมสมมติ
อ่า
อ่า
ว่าอ่ะเราเข้าไปในชายล้วนผู้ชายมันก็จับกลุ่มกันเอาแล้วกระเทยอยู่ตรงไหนอะกระเทยก็ต้องมาอยู่กับกระเทยมันก็ยิ่งไปกระเทยกันเข้าไปใหญ่
อืม
เข้าใจไหม
ในใจลึก
มึงก็เรียนชายล้วนมึงก็เรียนชายล้วนไอโย
เหรอเรียนโรงเรียนอะไร
วัดสุทธิ
ๆวัดสุทธิ
อ๋อโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โคตรแมน
เอ้ยพี่เรียนโรงเรียนอะไร
สวนกุหลาบ คือพ่อแม่เขาจะรู้อยู่แล้วแหละว่าลูกเขาเป็นยังไงเพราะเขาอยู่ด้วยกันทุกวันเขาต้องเห็นมา
อ่า
อืม
เอาง่ายๆแค่คอยสังเกตพฤติกรรมดูพฤติกรรมด้านอื่นๆด้วยอาจจะเป็นเรื่องการเรียนอาจจะเป็นเรื่องความประพฤติต่างๆอะไรอย่างเงี้ยไปดูแลเขาทางด้านนั้นดีกว่าเออทางด้านเนี้ยบางทีแบบมันก็เป็นแล้วมันก็ไม่ได้หายแม่หรือว่ามันก็เป็นไปแล้วอะไรเงี้ยในบางทีเนี่ยมันจะเป็นอยู่ในโครโมโซมอยู่ในยีนอะไรอย่างเงี้ยเขาจะ
อืม อืม เออ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่เออแต่จริงๆแล้วอ่ะถึงแม้ว่าจะมีลูกแบบดูเหมือนจะตุ้งติ้งหน่อยก็ไปเน้นทางความสุขเขาเถอะเขาทำอะไรที่ดีก็ไปสนับสนุนเขา
ใช่อืม เออเออเออ จริงใช่
แต่นั้นมันสมัยก่อนเนาะ
อย่าแบบพยายามไปห้าม
จริงๆอ่ะพ่อฉันอะสังเกตพฤติกรรมฉันมาแบบตั้งแต่เด็กๆคนแบบมีระเบียบแล้วเราจะกลัวพ่อมากเวลาพ่อสั่งให้ทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะทำพ่อจะวางแผนอะสมมติว่าเข้าโรงเรียนนี้เสร็จปุ๊บไปเข้าโรงเรียนนี้ต่อนะมาสอบเข้าโรงเรียนนี้นะแล้วก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยอย่างนี้นะ
พ่อดุปะ อ๋อคือมามามาเป็นเซตให้เลย
วางหมด
พี่ก๊อตจิคือเรียนอะไรมาบ้างไป
ใช่ เด็กๆเรียนสหแถวบ้านเสร็จแล้วพ่อก็เอาไปเข้าอัสสัมชัญธนบุรี
ส่วนเวลาอาจารย์
อุ้ยเด็กหล่อมากนะ
ใช่ เอ้ยมันยังไงวะเนี่ยโรงเรียนเขา
เออมึงเคยได้เหรอโยไหนมึงเล่าสิ
เฮ้ย
ไม่เคยเลย
ไอ้ต่อสิ
เสร็จแล้วพ่อก็ให้เข้าสวนกุหลาบม
อ่า
สี่ เขาจะให้ไปเข้าเตรียมอุดม
อ่า
อืม
เออ
แล้วเราได้เรียนเตรียมปะ
เราไปสอบเตรียม
แต่
แต่ว่าทานโทษนะตอนนั้นคือสอบติดไม่ได้ไปสละสิทธิ์เราก็วัยรุ่นแล้วเราก็ติดเพื่อนแก๊งของเราอะไรเงี้ยเราอ่ะเป็นคนไม่ชอบแบบไปเจอเพื่อนใหม่ๆ
อ่าฮะ
อ่าอ่าอ่าเออเออเออเกี่ยวด้วยป่าวว่าเราเป็นแบบเป็นเป็นเป็นกระเทยแล้วที่เกียจไปหาใหม่
หรือไปสร้างเพื่อนกลุ่มใหม่อะไรเงี้ย ด้วย ด้วยเออไปหาใหม่แล้วมันรู้สึกแบบเออเดี๋ยวเขาเข้ากับเราไม่ได้เราเข้ากับเขาไม่ได้มันจะเป็นยังไงวะอะไรเงี้ยอืมเราก็เลยไปสอบให้พ่อเราสบายใจ
กูมานั่งอยู่คนเดียวอีกเนาะ กูติดแล้วนะ
เออ
โอเคนะ
อืมอ่ะสบายสบายใจนะฉันสอบให้แล้วนะอะไรเงี้ย
เออ
ตอนที่เราไปอยู่โรงเรียนแบบชายล้วนปุ๊บเราเริ่มเข้ากลุ่มกระเทยปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยพ่อตอนนั้นก็ไม่ยิ่งแบบไม่เบรกแล้วเหรอ
อืมอืม อืม อาจจะเป็นเด็กเรียบร้อยพฤติกรรมที่เขียนในสมุดพกอ่ะ
อ่า
ครูส่วนมากเลยอ่ะจะเขียนว่าพฤติกรรมเรียบร้อย
เป็นกันเรียบร้อย
เออใครที่พฤติกรรมเรียบร้อยอ่ะมึงระวังไว้เลยมันอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยมึงเรียบร้อยขนาดไหนวะมึงเรียบร้อยมากแต่ว่าครูเขาไม่กล้าบอกหรือว่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมีวันโลกแตกขึ้นกับครอบครัวของฉัน
เดี๋ยวมันจะมีอะไรเสริมเออ คือ
ก็คือตอนประมาณมห้ามหกครูอ่ะที่ปรึกษา
อืม
อ่า
รายงานพฤติกรรมเรากับพ่อกับแม่เราตอนไปประชุมผู้ปกครองเนี่ยมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศในห้องแบบประชุม
เราอยู่ด้วยเหรอ
เราก็อยู่สิเราก็หน้าซีดเลยตอนนั้นแบบ
โอ้ยเชี่ยแต่ทำไม
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวว่ามันมันแบบมันพูดต่อหน้าอย่างนั้นได้ด้วย
พูดต่อหน้าเลยวะ
เออเหมือนรายงานอย่างเงี้ยอะเขาเป็นห่วงว่าโอเค
เหรอ
โอ้ยเชี่ยแต่ก็ไม่ควรพูดต่อหน้าเปล่า
เราแหมเธอยี่สิบปีที่แล้วเด็กคนนี้มีพฤติกรรมอันนี้อ่ะเขาก็อยากจะรายงานแล้วมันอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อแล้วถ้าเกิดว่าเด็กจะไปทางไหนอะไรยังไงมันก็อาจจะต้องให้ผู้ปกครองจัดการอะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วไปทางไหนแล้วมันแล้วบอกไปแล้วมันจะไปทางไหนอีกได้อะ
<laughs>
ไปทางสวนหลวงอะไรเงี้ย
เออไปทางสวนหรือว่าเธอจะไปทางปากคลองตลาดไปซื้อดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วแต่เอออ่ะโอเคอันนั้นไม่เป็นไรอ่ะเราเข้าใจเขา
ไปไหนอะ ไป ไปสีลมอย่างเงี้ยเหรอ เออ
อ่ะ
เธอแต่ว่าอันนั้นอ่ะมันอาจจะเป็นข้อดีในชีวิตฉันนะเว้ย
จริงเหรอ
เออเพราะว่า ใช่เธอมาแล้วบอกเองนะทำยังไงเธอจะบอกตอนไหนมันก็ต้อง
จะพูดว่าอะไรให้เอา
เออพอฮะผมเป็นตุ๊ด ยังไงวะหรือยังไงอ่ะพอครูบอกปุ๊บก็กลับบ้านเรียบร้อยอ่ะกูก็หน้าซีดแล้วทำยังไงดีวะอะไรเขาก็เรียกมาคุยอ่ะไหนมาคุยกันซิเขาถามว่าเป็นจริงไหมก็เป็นอ่ะก็เลยบอกเขาว่าใช่เป็นเขาก็เลยบอกว่าเออถ้างั้นน่ะก็ไม่เป็นไรหรอกก็เป็นอะไรก็เป็นไปแต่ว่าก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดละกันตอนนี้เรียนหนังสือก็เรียนไปอะไรเงี้ยเออโคตรโชคดีเลยอะ
แล้วแล้วแล้วพ่อทำไง อ่าอ่า อ่า แล้วตอนตอนที่เราเป็นเราเราเริ่มรู้ตอนไหนที่ว่าแบบเชี่ยกูชอบผู้ชายว่ะ
เด็กๆอะมันไม่รู้เท่าไหร่
ใช่ป่ะเพราะว่าแค่เราเราเรารู้สึกว่าเรา happy ที่ได้อยู่กับผู้หญิงชอบชอบไม่ชอบเล่นรุนแรง
เออใช่ แล้วก็ไม่ชอบเล่นอะไรรุนแรงมองผู้หญิงก็รู้สึกมองเหมือนเพื่อนแต่ว่าให้มองผู้ชายมันก็ว่าเฮ้ยคุณขา
อ่า
มันก็ว่ายังไงนะคะมันก็ว่ามีมีพลังดึงดูดอะไรบางอย่างนะอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดีเหมือนกัน อ่า
แล้ว
จะเป็นช่วงนั้น
เราชอบผู้ชายสไตล์ไหน
จริงๆแล้วเลยอ่ะนะวัยรุ่นอ่ะนะ bad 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 bad
Bad bad.
ชอบมาก
เราเป็นเหมือนกับนางเอกจีนเหมือนกันเนาะ
ว้ายนะ ไว้นี่ผู้หญิงค่าขยะแตก
เอ้ยเอ้ย
ไม่แต่ว่าไม่เคยคิดเลยเว้ยแต่ว่ารู้สึกว่า
เคยดูเรื่อง The Outsider ป่ะ
ยิ่งเลวยิ่งดีชอบมาก
แล้วเคยมีแฟนคนแรกล่ะ
เฮ้ยพูดถึงเรื่องนี้เป็นเรื่องเศร้าเฮ้ยฉันพูดเรื่องนี้ก่อนอ่ะเดี๋ยวแต่แต่เรื่องนี้ไว้ก่อนนะวันนั้นใช่ปะที่ที่บอกว่าอ่ะเปิดอกเปิดใจอะไรกับพ่อกับแม่อะไรเงี้ยพ่ออ่ะก็ส่งฉันไปหาจิตแพทย์เว้ย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่เขามีความคิดอย่างนี้สมมติว่าเราโตมาแล้วอ่ะคนมารังแกเราหรือว่าคนไม่จริงใจกับเรา
อืม อืม
อืม
คนจะมาหลอกเราอะไรเงี้ยแล้วเราจะอยู่ยังไงเราอยู่กับเขามาตลอดตั้งแต่เด็ก
อืม อ๋อโอเค
เออถ้าสมมติว่ามันเปลี่ยนได้อ่ะ มันจะดีกว่าไหมเป็นชายจริงหญิงแท้แล้วก็คนก็จะได้ไม่หลอกเราหรือว่าคนจะได้แบบเข้าหาเราในทางปกติเออไม่ทำร้ายเรา
อ่า ไม่ไม่ทำร้ายเรา
หลอกในเรื่องความรักเหรอ
ด้วย
เออมันต้องมีอะไรสักอย่างเกี่ยวกับผู้ใหญ่รุ่นแบบรุ่นพ่อแม่เราอะซึ่งเขาคิดว่าการเป็น
รุ่นเก่าๆอ่ะเนาะอืม
boomer boomer
เกย์การเป็นกระเทยการเป็นอะไรอย่างเงี้ยจะต้องโดนหลอกในเรื่องความรักแน่
เออเออเอออืม อืม เขาก็เป็นห่วงจุดนี้เราก็รู้ตัวอยู่แล้วว่าเราแบบมันไม่หายอ่ะเราแต่เราก็ไปหายเขาสบายใจอ่ะหมอจิตแพทย์อ่ะ
อ่า
ๆปรากฏว่าหมอเป็นกระเทย
อ๋อก็เลย
ไปกันใหญ่
แล้ว แล้วบูลลี่กู
วันอ๋อเธอหมอคนนี้นะเป็นหมอที่เก่งที่สุดตอนนั้นที่อ้างตัวว่าสามารถรักษากระเทยให้หายได้
จริงเหรอ
ยุคนั้นมีด้วยเหรอวะ
มียุคนั้นมีหนึ่งคนเขาเคลมเลยว่าเขารักษาให้หายได้เขาก็จะพูดคุยว่าเด็กๆทำอะไรเล่นกับใครแล้วระหว่างที่คุยไปก็เอากบกบไม้อะเหมือนแบบที่เชียงใหม่เคยเห็นไหมใช่ขูดให้
แรก
ขูดให้กูฟังมาได้เหมือนสะกดจิตกูอย่างนั้นนะ
เออ
ตอนเด็กๆเล่นกับใคร ในใจคือกูรำคาญมาก
มึงหยุดก่อนได้ไหมเนี่ย
เออมึงจะถามมึงก็ถามมึงจะขูดมึงก็ขูดมึงไม่ต้องมาขูด
มึงเอาสักอย่าง
มันงงมึงเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะเออเราก็เลยเดินออกมาแล้วก็บอกว่าเออบอกพ่อคุยกับพ่อกับแม่ว่าจริงแล้วอ่ะมันน่าจะรักษาไม่หายนะด้วยวิธีนี้พ่อออกมาพูดอย่างเงี้ยพ่อแม่ก็แบบอ่ะโอเคเข้าใจก็แบบอ่ะแล้วแต่เลยทำหน้าที่ของตัวเองไปอย่างเงี้ยนะมันก็เหมือนเป็นการเปิดตัวเว้ยเราก็ทำให้แบบเราสบายใจในหลายๆเรื่องอ่ะที่จะได้ไม่ต้องมากังวลเรื่องนี้แล้ว
อ่า อ่า
แล้วตอนนี้มีแฟนยังอ่ะ
ไม่อุ้ย นี่แบบ
ไม่เสือกไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่
เธออะ
ไม่
ไม่มี
ไม่เสือก
เธอเที่ยวไทยนะก๊อฟเจนนี่ก๊อตจิทั้งสามคนเหมือนกันเลยอีดอกเรื่องเรื่องผัวนี่ก็ตัดไปเลย
ไม่มีแฟนเลย
เคยมีแบบเวียนเวียนหรือเราไปชอบเขาเวียนเวียนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ฉันจะเป็นอย่างนี้เว้ยฉันจะมีความคิดว่าตั้งแต่เด็กๆละฉันรู้สึกว่าผู้หญิงอ่ะเขาคู่กับผู้ชายเกย์ก็ต้องคู่กับเกย์แล้วพอแบบอ่ะเราเป็นกระเทยเราจะไปคู่กับใครวะอันนี้เป็นความคิดของตัวเองในตอนนั้นเออเราก็เลยรู้สึกว่าในอนาคตเลยกูก็ไม่มีครอบครัวยังไง
อืม อืมอืม
อ่า
ต้องอยู่คนเดียวแน่นอนไปจนตายมันก็เลยมีความคิดว่าถ้าไม่มีแฟนก็จะปกติไม่ได้ขาดทุนแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนปุ๊บอ่ะกูก็กำไรขึ้นมา
อ่า
ก็เลยไม่ได้ไปจะไปขวนขวายหาว่าแบบเออต้องมีต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามันมีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเราโอเคนะแต่ว่ามันไม่มีนะสิโดยส่วนตัวแล้วอ่ะนี่จะเป็นคนค่อนข้างถ้าเกิดว่าเขาเรียกกันอ่ะก็อาจจะเป็น
อืม
introvert ด้วยซ้ำ
เอาไปดู
เอาไม่คนเหรอ
เออดังนั้นน่ะนี่เลยคิดว่ามันเป็นเป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันถ้าเกิดว่าใครมันจะเข้ามาหาเราหรือว่าใครมันจะเข้ามาคุยกับเราอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อนว่ามันจริงๆมันก็อยู่ที่ความเชื่อของตัวเองด้วยนะ
หรอ
มันก็คือแบบ power of thinking of believing อะไรประมาณนี้ป่ะ
เอออันนั้นเข้าใจฉันเคยอ่านมา
กูต้องได้กูต้องได้คิดแบบเต็มเต็มที่เลยนะคิดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวมันจะได้
อืม เคยคิดปะ
คิด
แล้วได้ปะอุ๊ย
ได้ คิดว่าต้องได้
ก็ดูเสื้อมึงดิมึงยังใส่เสื้อล่านขนาดเนี้ยมึงจะมึงจะมึงจะไม่ได้ได้ไงล่ะ
<laughs>
เดี๋ยวดูเสื้อเลยดูหน้ามึงด้วยแล้วดูหน้ากูด้วยเออ
โย
แต่จากที่ฟังพี่ก๊อตเจียบเหมือนกับยอมแพ้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะว่ากูอ่ะถ้าไม่ได้ก็ถือว่าเป็นศูนย์ก็คือเหมือนปกติมันไม่ได้นี่คือไม่ได้
อืม
ก็อาจจะไม่ได้
มันไม่ใช่เรื่องปกติ
หรอ
นีดหรือเปล่า
เออไม่ไม่ไม่ได้
เออใช่อาจจะไม่ได้นีด
นี่ก็จะนั่งเหมือนนั่งลอยเฉยถ้าเกิดว่าเขามาก็มาเขาไม่มาก็ไม่มาเอออย่างนั้นไม่ได้หรอเธอเปลี่ยน
ไม่มาก็ไม่มา
มัน
ความคิดฉันเลยนะเอาจริง
ไม่ใช่คือจะบอกว่าถ้าอีนี่นั่งเฉยๆก็ไม่ได้
มึงจะกินข้าวได้หรือยังโยนี่กูนั่งรอมานานแล้วรายการชั่วโมงแล้วเนี่ย
เอาอย่าง
นี่ครับอ่ะ
อ่ะมีอะไรบ้างโยมา
อุ้ย
พูดมา
เริ่มจากอันนี้เลยคือเป็นแบบไม่ใส่พริกเลยเป็นของดีหมดเลยนะฮะ
อืม อืม อุ้ยน่ากินอ่ะ
แล้วก็ที่ร้านอาจจะเป็นแบบยำแซลมอนก็จานหนึ่งยำทูน่าก็จานหนึ่งแต่วันนี้คือแบบรวมมาให้ให้อยู่ในจานเดียวแต่อยาก
อืม อ๋อคือปกติก็แยกๆไปเลย
ใช่แต่อยากจะให้ทานทุกน้ำยำพี่กจิร้านโยเนี่ย
อืม อุ้ยเธอใช้น้ำยำเดียวกันปะ
ไม่น้ำยำร้านโยเนี่ยจะมีอยู่สองเบส
อืม
คือยำแบบไทยกับยำแบบญี่ปุ่น mix น้ำยำกันได้หมดเลยก็คือจะเป็นไส้กรอกแต่น้ำยำญี่ปุ่นก็ทำได้
อืม อืม
อ่า
ก็สั่งเอาอย่างงี้ใช่ไหม
ก็สั่งเอาอันนี้คือน้ำยำญี่ปุ่นแบบไม่ใส่วาซาบิน้ำยำญี่ปุ่นเรียกว่าน้ำยำเดสกะ
อ่า
อืม
แบบ
อันนี้ที่ทุนทุนแปดสิบจะขายสามร้อยป่ะใช่ป่ะอันนี้
เดี๋ยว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 
ใช่ป่ะ อันนี้ใช่ป่ะ
อ๋อมิน่าล่ะเขาถึง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม
เขาจะเปิดร้านยำกันคุณขามันเพราะอย่างนี้
อ่า
อันนี้ทุนแพงมากอย่าแกงร้าน
นี่เอง เอออะแต่เขาใช้ของดีก็ต้องว่าไม่ได้อืม
ลองลองชิมน้ำยำญี่ปุ่นก่อนพี่บิ๊กกินเนี่ยอันนี้คือไฮไลท์ของที่ร้าน
อุ๊ย
ดีป่ะ
อุ๊ยฉันไม่เคยกินอย่างนี้เลยอ่ะ
มันไม่เหมือนใครไงมันคือน้ำยำญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นก็ไม่มี
อุ๊ย อ้าว
อ่ะก็ญี่ปุ่นไม่มีสิก็ญี่ปุ่นไม่มีกินยำ
อ๋อเหมือน
เหมือนข้าวผัดอเมริกัน
อย่างนี้ไง
ใช่โตเกียว
ลอดลอดช่องสิงคโปร์
ใช่
เอ่อ
อร่อยไหม
อุ๊ยอร่อยไม่เคยกินเลยไม่ได้ตอแหลนะ
อืม
อร่อย
แล้วของพีชอันนั้นอ่ะเป็น
อันนี้ อันนี้คือคืออะไรโย
อุ๊ยอันนี้อร่อย
อันนั้นคือมันฝรั่ง
ก็ใส่มาให้มันดูจานเต็มๆไงเนื้อจะได้ไม่ต้องใส่เยอะ
ใช่ ปากมันลองลองข้างล่างไงลองข้างล่างไว้
อืม
ขอโทษจะบอกว่าพูดถึงวัตถุดิบแม
เออ่เออเออยังไงอืม
ในแต่ละจานเนี่ยจะมีแบบปลาเงินทอดอ่ะเขามีไข่ปูส้มซึ่งอันนี้ไม่ใช่ไข่กุ้งเป็นไงพีชอร่อยป่ะ
จ้ะ อืม อืม
อืมอร่อยเลยปลาเงินเนี่ยอร่อยมากเลย
อีห่า
ซื้อที่เขาทอดแล้วด้วยนะ
เอ้ยทอดอยู่ข้างหลัง
อืม
กัดมาไม่เห็นมีปลาเลยอย่างนี้แบบ
อืมมีแต่แป้งทั้งนั้นเลยเราพาเราทำมาแกงอ่ะทำไงดีอ่ะ
เออ นี่ได้ผลดีไหมเนี่ยเทปเนี่ย
อุ้ย
ดีป่ะ
อืมอร่อย เธอฉันเป็นคนชอบกินยำน้ำอย่างนี้นะฉันซดหมดเลยนะฉันชอบมากอืม
อันอันนี้คือคือน้ำน้ำอะไรนะโย
อันนี้คือเดสกะวาซาบิ
ไอสูตรนี้ไปลอกมาจากใครเขาหรอหรือว่าไง
โอ้ยคิดเองจ้า
<laughs>
มันไม่มีร้านยำร้านไหนที่มีน้ำยำแบบนี้แล้วไม่มีร้าน
พูดออกไป
อืม
ยำร้านไหนที่เอาแบบไทยญี่ปุ่นผสมผสาน
อืมใช่อร่อย
ไม่เคยเจอ
ไอโยจะคุยอะไรอีก
อืม
ดีไหม
ดีอ่ะ
กินแบบเผ็ดมาก
เฮ้ยแต่อร่อยเธอ
โยจะทำหน้าเฟกนะสัตว์คนดูก็จับได้นะหัวอร่อยมากเงี้ยเหรอ
อืม ไม่ไม่ว่าอุ๊ยอร่อยเหมือนกันพี่กอตจิลองกินดูดิ
ทำรายการทีวีจริงปะเนี่ย
เออมึงทำอะไรกันดีเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่ ลองกินดูดิว่าแบบว่าเออไม่ใส่พริกเลยมันมันรสชาติมันแบบแปลกๆเคยทำรายการทีวีมาก่อนมั้ย
เธอ เขาจะมีความแบบเด็กๆกินอ่ะ อีดอกเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโป๊หมด
เธอสมัยก่อนอ่ะฉันทำอันนี้ใช่ป่ะในรายการฉันอ่ะมันจะมีช่วงพ่อค้าแซ่บใช่ป่ะมันจะเหมือนรู้กันเว้ยว่าแบบสมมติว่าไปร้านไหนอ่ะอร่อยอย่างเงี้ยพอเรากินคำนึงปุ๊บเราจะกินอีกกินอีกกินอีกกินต่อกินต่อเพราะมันอร่อยจริงๆอืมแต่ถ้าสมมติว่าตักเข้าไปละแล้วก็ชิมชิมแล้วอืมอร่อยค่ะแล้วก็ไม่ทราบว่าแขกเยอะไหมคะในแต่ละวันอะไรเงี้ยอ่ะร้านนั้นเลยมึงร้านนั้นแหละใช่เลยเอออย่างเงี้ยอืม
อืมอืม แต่ถ้า แต่ถ้าเฮีย ก็คนไปดูย้อนพ่อค้าแซ่บ
<laughs> จับเลยค่ะ อันไหนคือกินต่อแล้วกินจนหมดร้านนั้นนะคืออร่อยมากร้านไหนคือแบบเปลี่ยนเรื่องก็คือว่าอ่ะเป็นอันเข้าใจ
อันนั้นอร่อย
อ่ะแล้วแบบนี้ถามหน่อยว่าตอนเด็กๆอ่ะก็พ่อแม่ก็ดูไม่อยากให้เป็นเก้งเป็นกวางเป็นกระเทยแล้วแต่งหญิงเมื่อไหร่อ่ะ
อืม เออเอออืม แต่งหญิงช้ามากเปิดตอนม ห้าใช่ป่ะก็ยังไม่แต่งหญิงตอนเรียนมหาลัยที่จุฬาก็ไม่ได้แต่งหญิงก็ใส่
เฮ้ยใส่
ฮะ
ใส่ชุด
ใส่ใส่
ผม
ผู้ชาย
เกงเหรอ
ยาวยัง
ผมยาวผมเท่านี้แหละ
มหาลัยมันไม่ให้ไง
เออมหาลัยไม่ให้ด้วยแล้วเราไม่ได้รู้สึกอยากแต่งด้วยทำงานก็ยังไม่แต่งหญิงก็ใส่เป็นแบบเสื้อเชิ้ตกางเกงแบบขาม้าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าคิดไปเองนะหาเงินให้พ่อแม่ได้อะส่งเงินให้พ่อแม่ก่อนแล้วก็เหมือนเลี้ยงดูตัวเองได้อะไรเงี้ยค่อยทำในสิ่งที่เราอยากทำเนื้ออะไรเลยนะ
อย่างนี้เราเราต้องกินกินอะไรคุมปะ
ตอนเด็กๆก็กินแต่ว่ากินไม่ประติดประต่อไม่ต่อเนื่องก็กินบ้างไม่กินบ้างเนี่ยกินช้าเพราะนี่คิดว่าไม่อยากให้อะไรที่มันไม่ธรรมชาติเข้าไปอยู่ในร่างกาย
อืมเรียบร้อยตัดภาพมาโดนเลย
นี่ห่าอะไรกูเท่าสนามฟุตบอลเลย
แล้วรอดอเนี่ยเรามีเรื่องมีเรื่องอะไรไหม
แล้ว เออฉันเรียนรอดอเพราะว่าฉันกลัวว่าในอนาคตฉันจะต้องไปเกณฑ์ทหารฉันก็เลยเรียนรอดอ
อืม
อืม
แล้วฉันสอบติดรอบแรกด้วยนะเพราะว่าฉันกลัวมากฉันต้องทำทุกอย่างให้ดีที่สุดพอติดรอบแรกเสร็จปุ๊บเขาไล่ไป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 ขึ้นไปถ่ายรูปเลยถ่ายรูปเลยกูเหนื่อยมากหน้ากูบัตรบัตรรอดอหน้ากูเป็นไง
น่าเฮี้ยมากทุกคน
หน้าเฮียตอนไหนตอนนี้เหรอ
บัตรบัตรรอดอ ไม่ไม่ตอนนู้น
เออเรียนรอดอปะ
ตอนของโยด้วยเรียน
เออ
อย่างนี้มึงต้องไปเขาชนไก่ปะ
ไป
ไปฉันไปเขาชนไก่
เลิศเลิศปะ
อืม
เออเลิศไหม
เขาชนไก่ฉันไปใช่ป่ะตอนนั้นมาประมาณมหก
ขอขอขอขั้นหน่อย
อืม
ถ้าสมมติว่าวันนี้เอาแบบสมองเราวันนี้ไปอยู่ในร่างของเราในวันนั้นนะคิดว่าจะได้กินใครในโรงเรียนไหม
เออเอออืมอืม ก็ไม่ได้กินเหมือนกันก็ไม่ได้ทำก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอ่ะ เธอมันเสียดายแทนฉันนะทำไงดีอ่ะ
มึงจะให้เขาโดนกับเขา มึงเป็นอะไรเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรโย
เสียดายแทนว่าเสียดายแทนแต่ว่ารอรอดอเนี่ยไปเรียนอ่ะสนุกนะนี่โชคดีครูฝึกอ่ะเขาใจดีอ่ามันจะเข้ามหาลัยแล้วอ่ะอยากไว้ผมยาวอ่ะแต่ว่าพอไปรอดออ่ะมันต้องให้ตัดผมสั้นอ่ะขาวสามด้านแทนไม่เป็นไรกูจะแอบไว้ผมคือตอนไปตัดผมอ่ะให้มันยาวขนาดนี้นะเหมือนหน้าม้าอย่างเงี้ยหวีเป๋มาอย่างงี้ผังนึงแล้วก็เอากิ๊บดำอ่ะติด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 เสร็จแล้วก็ใส่หมวกรอดอ
เอาเสียได้ครับ อ่าต้องขาวสามด้าน อ่า อ่า มันก็จะไม่เห็น
นี่มันก็จะไม่เห็นนี่ก็คิดว่าอ่ะกูรอดแล้วกูฉลาดสุดในค่ายแล้วตอนนั้น พอไปถึงปุ๊บยืนรายงานตัวอีครูฝึกพูดว่า ทุกคนนักศึกษาวิชาทหารถ้าใครทำผิดระเบียบอะยอมรับมาซะตอนนี้เลยนะถ้าเกิดว่าครูไปพบตอนหลังแล้วก็มันจะยิ่งรุนแรงกระเทยจิตอ่อนเข้าใจไหมกระเทยแบบกลัวมากกระเทยกลัวมากว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขามาเจอตอนหลังว่ากูต้องโดนทำอะไรบ้างวะแบบอุ้ยต้องมารอดออะไรอย่างเงี้ยเออกูก็เลยถอดหมวกออกกูก็เลยดึงกิ๊บออกปุ๊บก็บอกว่าผมผมยาวครับตายห่ากูเลยต้องไปตัดผมเลยคราวนั้นน่ะ
เอา
ถ้าเกิดว่ากูจิตแข็งตอนนั้นนะกูก็รอดอืมแต่ว่ากูจิตอ่อนกูเลยถอดออกมาเสร็จแล้วก็โดนไล่ไปตัดผมโอ้ยนั่งร้องไห้ไปด้วยตัดผมเออกูไม่น่าเลยโรงเรียนปรับตั้งแต่แรกดีกว่าอะไรเงี้ย
ใช่ มึงโง่ กูเงียบกูไม่โดนแล้ว
แล้วครูฝึกชอบให้ชอบให้กระเทยเป็นหัวหน้ากอง
ใช่ แล้วแล้วเราทำเสียงดังด้วย
เออจะมาเธอเป็นหัวหน้าหมู่อ้าวกูเหรอกูเป็นกระเทยให้กูเป็นหัวหน้าหมู่
มึงเรียกกูเนี่ย
กูสาหน้าขาวขนาดให้กูเป็นหัวหน้าหมู่อ่ะครูขาทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะนางสาวทหารพลปุเล็กคอเตรียมตัวเข้าตีไปได้เอี้ยแล้วก็วิ่งวิ่ง พอหมู่กูไปเสร็จปุ๊บสักพักกูได้ยินเสียงเพื่อนกูนักศึกษาวิชาการหาร หมู่ขอเตรียมตัวเข้าตีไปได้เอี้ยอีดอกทำไส้ไปเลยเสียงกระเทยร้องเข้าตีเตรียมตัว เตรียมตัวเข้าตีเออแต่ว่าโอเคสนุก
จริงๆว่าพี่ก๊อตจะไปสุดในด้านกระเทยขนาดไหนอะ
อืม คือ
ทำนมไหม
ก็มีความคิดอยากทำเพราะว่าอยากจะใส่เสื้อสวยๆหรือว่าอะไรเงี้ยเออถ้าศัลยกรรมอ่ะรู้สึกอยากทำนมแต่ว่าถ้าข้างล่างอ่ะรู้สึกว่าเราไม่ได้มีความต้องการขนาดนั้นการเป็นผู้หญิงของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าไอ้ตอนเนี้ยโอเคแล้วเราไม่ได้ต้องการให้ถ้าสมมติว่าเรามีอวัยวะแล้วมันมาเติมเต็มคนเราอ่ะอันนั้นอ่ะไม่ใช่
อืม
อ่ามันอันนี้มันไม่ได้เติมเต็ม
เออ เออแล้วก็สมมติว่าถ้าทำไปก็อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออยัง
เจ็บฟรีหรือเปล่านะ
เออเจ็บฟรีหรือเปล่านะก็เลยยังไม่มี plan จะทำตรงนั้น
อ่า
จากที่ฟังพี่ก๊อตเล่ามาพี่ก๊อตเป็นคนที่แบบความอยากสวยก็จะช้ากว่าแบบเหมือนกับจะมาใน
อืม อืม
step ที่ช้ากว่าคนอื่นเขาอ่ะ
<laughs> เอ อใช่
อ่ะ
อ่ะ
พอแล้ว
จ้ะ
ฝากอะไรดีกว่า
ได้ก็ฝากไว้ด้วยนะคะร้านยำเด็ดสการนะคะของคุณโยชิอ๋อไม่ใช่อ๋อของโยฝากเหรอก็เด็กๆสมัยนี้ก็จะมีหลายคนที่รู้สึกว่าอยากจะเอ่อ come out หรือว่าอยากจะแบบรีบบอกพ่อแม่อยากจะเป็นรีบเป็นตัวของตัวเอง
อืม อืม ดูรู้สึกว่ามันสำคัญมาก
ถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้บอกหรือว่าไม่ได้เปิดตัวออกมามันจะแบบทำให้ชีวิตของเราไปไม่ถูกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอะเรารู้สึกว่าในแต่ละช่วงชีวิตอะเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดก่อนดีกว่าแล้วก็หาเงินเลี้ยงตัวเองแล้วก็หาเงินเลี้ยงพ่อแม่อะเราทำหน้าที่ของเราให้มันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายถ้าเกิดว่าเราจะไปขอพ่อขอแม่ทำอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะเปิดตัวหรือว่าจะ come out อะไรก็แล้วแต่เงี้ยอย่างน้อยอะคุณดูแลตัวเองได้พ่อแม่ก็อาจจะอนุญาตว่าอะโอเคเธอดูแลตัวเอง
อืม
เต็มที่นะ
ได้แล้วเต็มที่เธอจะเป็นอะไรก็เป็นไปหรืออาจจะยังไม่เต็มที่ก็ได้ก็อาจจะดีกว่าไหมอืมแต่ถามว่าถ้าสมมติเป็นเรื่องของตัวเองพ่อรับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมอะไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเขามายอมรับได้จริงๆเลยอะตอนที่เขารู้สึกว่าทุกๆคนอะคนทางบ้านหรือ
อืม อืม
ยอมรับเรา
ว่าคนที่ดูเรายอมรับเราใช่เขาเห็นว่าทุกคนรักเราทุกคนโอเคกับเรายอมรับเราได้ในสิ่งที่เราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกว่าเขายอมรับเราได้จริงๆ
อ่ะโอเคขอบคุณมากครับวันนี้ที่มารายการขอบคุณนะครับ
จ้า จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณพี่ก๊อตนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณจ้า
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ Biore ยู วี Aqua Rich Essence ด้วยนะครับผมอย่าลืมนะฮะว่าถึงแม้ไม่ได้อยู่กลางแดดเนี่ยก็ต้องทานะครับผมเพราะว่า ยู วี เนี่ยมีอยู่ทุกที่นะครับ
จ้า
ฝากร้านยำเดอะสกานะครับมีทุกอย่างยกเว้นความอร่อยนะครับ
อุ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้กินได้กินได้อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย
กินได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด
กิน
พอ
อร่อย
ก็พอไหว
พอไหว
ได้อยู่ไหมไม่ได้
ก็พอไหวก็ได้อยู่ก็แบบโอเคอะไรอย่างเงี้ย
อร่อยมากครับแนะนำให้ไปกิน
จ้า
ครับขอบคุณมากคร
อืมั
บนี่กูจะบอกให้ตั้งแต่ที่กูเปิดร้านนี้มานะผู้ชายที่เข้ามากินน่ะ
เออ
น้อยมากส่วนใหญ่เป็นแบบเป็นเก้งกับผู้หญิงเลยเก้งกับ
อืม แล้วผู้ชายที่เขามากลุ่มผู้หญิงเขากินปะ
ตอนแรกเขาจะมาแล้วเขาจะแบบว่าไม่ get ไม่ get ปรากฏว่ามาปุ๊บแดกเรียบ
<laughs> กูอยากเป็นเหมือนยำบ้างว่ะเหมือนแบบว่าเออผู้ชายยังไม่อยากกินอะไรอย่างเงี้ยแต่พอผู้ชายได้ลองกินปุ๊บผู้ชายแดกเรียบเลยเออ
บอกว่าเต็มทุนละ แดกเรียบอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ต้องนั่งยิ้มก่อน
เออนั่งยังอีกละเฮ้ยไปไหนอะ
อ้วก
<laughs> แอบได้
จะบอกว่าเมื่อวานนั่งคิดๆอ่ะ
เออ
ตั้งแต่กูทำห้าวเก้งเนี่ย
อืม
กูหาแดกได้น้อยลงมากเลยนะ
มึงดูรุนแรงไง
come เอาออกมาเปิดเผยออกมาอย่างนี้หรอแล้วอย่างนี้กูทำงานมาสิบปีกูโคตรหายากเลย
เออไม่รู้ก็
เออเชื่อ
หรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่คือรายการห้าวเก้งมันเป็นรายการที่แบบมันการที่เรามาพูดถึงเรื่องถึงเรื่องแบบเซ็กซ์
ผ่านผ่านมา
เออเออเออ
ต่างๆที่ผ่าน
ผ่านผ่าน
เอออืม
มาอะไรเงี้ยมันทำให้ภาพลักษณ์กูดูแย่ลงอ่ะแล้วโยเป็นคนเปิดอยู่แล้วโยเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วไง
อืมอืมอืม
หรือว่าเขาอาจจะไม่กล้าเข้าเพราะเขากลัวว่ามึงจะเอามาเล่าต่อหรือเปล่า
มีมีคนอ่ะมีคนบอกว่าเอ้ยพี่โยแบบพี่โยเป็นดูเป็นคนน่ากลัวมากอะไรเงี้ยเออแบบไม่กล้าแบบไม่อยากเป็นหนึ่งใน
ใช่ไหม
ไม่อยากเข้าหาอย่างเงี้ยหรอ
ผู้ชายของพี่โยอะไรเงี้ยที่แบบมาแล้วก็ผ่านไปกูแบบ ฮะ
<laughs>
ไม่ได้เลย